เหนื่อย
ใช่
ซึ่งมันมีความรู้จาก engineer เห็นไหม
เออ
ก็คือการทด ด้วย gravity
เออ
<laughs> ใช่ป่ะ
แล้วก็แต่ละตัวเราไม่ใช่ว่ารับผิดชอบเยอะนะแต่ว่าผมทำโน่มเป็นสิบสิบสายไหมไอ้สานี้อยู่สูงเราต่อท่อ3 นิ้ว4 นิ้วรับผิดชอบ2-3 ไร่ใช่ไหมน้ำมันก็ไม่มากอาสาต่อไปก็รับผิดชอบใกล้ๆบริเวณนั้นเราก็ต่อท่อก้นสระด้วยนะ
น้ำมันก็ลงทุกสระ
ต่อมาแต่ละสระต่อท่อเข้ามาสู่แปลงนาหมด
ค่ะ
อาสานี้รับผิดชอบ3-4 ไร่สานี้รับผิดชอบไม่กี่ไร่ฉะนั้นแต่ละสระมันก็ไม่ต้องไปเปิดน้ำจนแห้งขอดใช่ไหม
อืม อ่า
ระดับแทบจะไม่ลดเลยอย่างเงี้ยอืม
น้ำเติมอยู่เรื่อย
นี่อย่างที่เมื่อเช้ากินข้าวแล้วก็
อืม
เกษตรกรไทยทั่วไปมีที่ดินเยอะ
อืม
พ่อมีมาให้50 70ไร่มาอีก30ไร่ร้อยกว่าไร่มันที่ดินไม่ใช่จะประเด็นแต่ประเด็นกำลังจะทดลองทำประณีตแล้ว
อืม
มันไม่อยู่ที่ที่ดินมันอยู่ที่
การจัดการ
ความประณีตการจัดการการจิต
จัดการยังไงให้มันง่าย
พอประณีตใส่ความประณีตเข้าไป innovate สูงมาก
อืม
เพื่อจะให้ผลผลิตต่อ productivity มันขึ้น ซึ่งวิธีคิด productivity เนี่ยเมืองไทยโดยสันดานไม่มีหรอก เพราะว่าที่ดินมันเยอะสองฝนตกตลอด
อืม
ฝนไม่ตกก็ จะ
ก็ช่างมัน <laughs> ไม่ทำอะไร
ช่างมันช่างแม่มัน <laughs> เพราะ หน้าหนาวกูก็ไม่มีหิมะไม่ตกนั้น นี่คือสันดานคนไทยมาตั้งแต่ไม่รู้กี่รุ่นแล้ว มันให้ทำอย่างญี่ปุ่นชาติหน้าก็บ่ายๆก็ไม่เกิดทำไม่ได้
ไม่เกิดไม่เกิด
อืม
เพราะว่าญี่ปุ่นมีหิมะที่ดินนิดเดียวมันเกาะ
เน้นเอาง่ายๆสบายๆ
ใช่ประชากรเขาเยอะด้วยประชากรเขาก็เยอะ
เขาจัดพืชเป็นสีอย่างที่ว่าเราไปดูสิ
แน่ๆอย่างที่ว่าน่ะ
นี่ความประณีตที่เรา
แม้แต่ทรัพยากรผมเยอะใช่ไหมอย่างเช่นไม้ไผ่ถ้าผมจะมาทำอย่างที่ว่าน่ะเอามาทำอย่างนี้ผมไม่ใช่ว่าทำนะไม่ใช่ว่าจะมาทำเอามาทำ
ค่ะ
ทำแล้ว
แล้ว
อ่า
ก็ไม่ใช่ตัดไกลนะก็ตัดตรงนี้เอามาทำแล้วก็ขาดองค์ประกอบในเรื่องของศิลปะ
กระเบื้องนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
นะ
กระเบื้องอันนี้ใช่ไหม
อันนี้รุ่นสอง
อ่า
ก็จัดองค์ประกอบขาดองค์ประกอบเรื่องศิลปะทำยาวตั้งแต่โน้นมานี้เนาะเราก็ไม่ได้ทำแบ่งล็อกเป็นช่วงๆเพื่อให้
อาจารย์กะจะทำเป็นยาวๆเลย
เรา ตียาวอันนี้ก็ตียาวจากนี่ไปถึงโน่น
ครับ
ไม่ขาด ในเรื่องของศิลปะเพราะว่าอะไรหรืออะไรก็ตามแต่ความสะดวกความสบายเวลาเราว่าเราผมจะไปตัดหญ้าตรงนี้ใช่ไหม ตัดฝั่งนั้นอย่างเงี้ย โอ้ยต้องเดินอ้อมไม่ก็เดินลัดแปลง
ต้องเดินอะไร
ความสะดวกสบายหรือคนรุ่นใหม่หรือแม้
ไม่ได้
อืม
เราจะแก่อย่างเช่นอาจารย์เวลาวันผมข้างหน้าใช่ไหมอายุขนาดเท่าอาจารย์
ค่ะ
มันเดินข้ามไปไม่สะดวกละ
อืมค่ะ
เราก็จัดเป็นล็อกเป็นล็อกเฮ้ยจะเดินเก็บฝั่งโน้นก็ได้ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งไหนก็ได้
อืม
ตัดหญ้าก็ง่าย ผมใช้ตัดหญ้าถ้า นอกวงนั้นตัดให้หมดเลยไม่ต้องไปสนใจ
อืม อืม
เหมือนกับหลับตาตัดเลย <laughs> จะเข้าหญ้าเลยเพราะมันไม่ใช่สิ่งนี้เราต้องการ
ยังไงก็ไม่โดนไอ้
ค่ะ
สิ่
ที่เราปลูกแล้ว
งที่เราต้องการให้อยู่ในเฉพาะในแปลงนี้เท่านั้น
ครับ
แปลงนี้ผมก็ปลูกให้เต็มเลยเอาอย่างเดียวนะปลูกให้เต็มถึงเวลาอาจจะปักสปริงเกอร์ตัวเดียวก็ได้ในโอกาสต่อไปนะ
ถ้า
ค่ะ
สามคนมาฟัง
อืม
ที่คุณอำนวยถอดตรงนี้เป็นเชิงแปลงเล็กเนี่ยถามว่าทำเพื่ออะไร
นี่นะ
ทำเพื่อใคร
อ๋อ ทำเพื่อให้
ความยั่งยืน
ความเขาไม่ใช่ศิลป
โนทำให้คนรุ่นใหม่
ให้คนรุ่นใหม่ใช่ค่ะ
คนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่
เพราะฉะนั้น การถอดความรู้เนี่ยคุณอำนวยมีตลอดเวลาแต่ถ้าถอดไปถึงคนรุ่นใหม่คือมองไม่ใช่มองพ้นตัวเองเพราะอีก10 ปีเราไม่อยู่กันแล้ว
ใช่ใช่
แต่ว่าเราต้องเตรียมทักษะสมัยใหม่ก็เคยทำไพโอเนียให้เพื่อส่งมอบให้เพราะไม่งั้นส่งมอบแปลงนู้นคนรุ่นใหม่ไม่เอา
อืม ไม่เอาไม่เอา
เพราะว่าต่อไปมันจะว่าแค่นี้ได้ผลผลิต แปลงไอ้ตารางละตารางเมตรละกี่บาท
อืม
ต่อเดือนต่อปีต่อปี
ใช่ใช่ใช่
เหมือนคนรุ่นใหม่ก็จะสนใจเฮ้ยตรงนี้เขาเรียก intensive land use ใช้ที่นิดเดียวเหมือนต่อไปก็คำนวณ cost กับกำไรยิวได้
อืมอืม
นั่นก็บอกคนรุ่นใหม่คนมาเฮ้ยกูได้ช่วย20,000แต่กูไม่เหลือเลยเหลือเมื่อกี้เหลืออยู่ 3,000 แล้วไปเหลือเป็นหนี้
ไม่เหลืออะไรเลย
อืม
งั้นพอทำอย่างนี้ปุ๊บได้สิ่งที่คุณไว้พูดต่อคือเรื่องอะไรศิลปะ ความสะดวกสบายซึ่งคนรุ่นใหม่เคยใช้แต่มือถือต่อไปพ่อทำพ่อต้องเดินมารดน้ำหนูใช้รีโมทสั่งเลย
สะดวกสบาย เออใช่
เปิดวาล์ว เห็นไหมงั้นนี่คือการเห็นว่าการถอดความรู้เนี่ยมันถอดจริงๆแล้วเป้าหมายมันคือเพื่ออนาคตส่งไม้ต่อเพราะถ้าส่งแปลงนั้นเนี่ยคนรุ่นเก่ารุ่นลูกก็ไม่เอาละ
อืม ไม่เอา <laughs> ไม่เอาไม่เอา
มันต้องถอดรหัสอีกต่อ
อืมอืมอืม
ค่ะ
เขาเรียก innovation ภาษาธุรกิจ
ค่ะ คือตอนแรกหนูจะคิดแบบว่า เหมือนเอาง่ายอ่ะหนูอยากทำแบบรกๆตัว <laughs> ที่ข้างในเพราะว่าหนูแบบรู้สึกว่าถ้าไปนั่งดูแลตลอดมันเหมือนกับมันจะไม่ไปทำอย่างอื่นมาแต่ทีเนี้ยพออาจารย์พูดเรื่องว่า
เออ เออเออ
เออหนูนึกถึงแม่นึกถึงเพื่อนอ่ะถ้าเขาเห็นรกๆอ่ะเขาไม่มีทางเข้าแต่เราอะเข้าได้แล้วก็เลยพออาจารย์พูดหนูก็เลยเปลี่ยนความคิดแบบเร็วๆตรงนั้นเลยนะ
อืม
ว่าจะต้องนึกถึงศิลปะด้วยว่าเออคนอื่นเขาคิดยังไง แล้วแบบวัสดุเงี้ยค่ะหนูก็คิดต่ออีกว่าก็ถามอาจารย์ว่าถ้าคนที่เขาไม่มีรายได้ล่ะจะเอาอะไรมาแทนอิฐอะไรอย่างเงี้ยก็คิดไปเรื่อยขยะอะไรก็คิดอยู่ค่ะ
อืมอืมอืม
นั่นแหละ
อืม
การดูงานคือทำให้เราคิดถึงรุ่นเรา ส่วนมันไปดูงานที่เราคิดว่ากูจะมาทำได้ยังไง
อืมอืม
แล้วที่คุณเหมือนกับเป็นคนพอเราเป็นอายุมากเราต้องคิดถึงคนรุ่นต่อไป
ค่ะ
อันนี้คือการถอดรหัสความรู้ว่าไม่ใช่เพื่อตัวเองเพื่
เพื่อคนอื่นด้วย
อคนอื่นนั่นความหมายชั้นที่สอง ชั้นแรกคือได้รู้จักตัวเองว่าเหมือนกับแรกนี่เกษตรกรไม่มีสมัยคุณอำนวยทำคือจัดผังคน เอาญาติพี่น้องมาอยู่รวมกัน เห็นไหม
ครับ
แต่พอยุคน้องนี่ครอบครัวตัวใครตัวมันเป็นครอบครัวเดี่ยวจริงไหม ก็ต้องจัดระบบใหม่หาเพื่อน ที่มีอุดมการณ์เดียวกันแบบอโศกมาอยู่ด้วยกัน
<laughs> เออ
ไปชอบธรรมชาติชอบศิลปะชอบ
จะเป็นผู้จัดการ
อะไรที่เป็นคุณค่าหรือที่นี้เริ่มจับคำว่าคุณภาพปริมาณก็คือจาก 20,000 เป็น 200,000 เป็น2 ล้าน
อืม
แต่สุดแล้วมันจบที่มะเร็งหรือเครียด เฮ้ยเองเอา2 ล้านหรือเองเอา 20,000 ว่า 20,000 มานี่มาที่นี่ นะ เฮ้ยเองไปเดินดูเองได้ศิลปะเองได้ตรงนั้นรุ่นนี้ก็จะตอบด้วยตัวนี้แล้วเองไม่เป็น โรค ไม่เป็นมะเร็งซึ่งรุ่นนี้ต้องคิดต่อว่าระหว่างแปลงนี้ที่ได้แปลงละพันกับ รวมแล้วได้ 20,000 ใช่ได้2 ล้านที่ <coughs> เดิม <coughs> แล้วมัน2 ล้านไปหักลบลบนี่ค่าหมอเท่าไหร่ไม่รู้ ใช่ไหม ก็ตรงนั้นรุ่นนี้ต้องไปคิดเองว่าระหว่าง ปริมาณคุณภาพ <laughs> ชั่งกัน
คือเราก็ไม่ได้ตีทิ้งเดียวแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับมันเหมาะกับกาละไหนกาละไหนเนาะอย่างกาละนี้อย่างกาละผมยังเห็นร่องรอยก็เห็นนั่นน่ะ ชะอมอยู่นั่น3-4ต้นนั่นก็เนี่ยที่เห็นเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ
เขาเรียกปลูกผสม
ก็ผสมผสานที่ว่าอย่างที่หมูบอกว่าเกษตรรกๆฉันไม่ต้องไปทำอะไรมากมันก็ไม่ต้องทำอะไรมากจริงๆเลยมันก็รกอย่างนั้นนะถามว่า
อืมค่ะ อืม อืม อืม
ไม่อยาก
ลูกสาว
อืม
ทำ
ผม มากลับมาบ้านเนี้ย พ่อกลับมาบ้าน ไปเก็บชะอมหน่อยเด้อไหนอ่ะ โน่น
อืม
เขาจะไปเก็บไหมล่ะ1กลัวงู2ลก3ก็อาจจะไม่รู้ใช่ไหมเอาหน้าบ้านนี่ไงนี่ไงใช่ไหม
อืม
เดินมาปุ๊บรู้เลยอันเนี้ยมันนึกถึงอย่างเนี้ย
อืม ค่ะ
ใช่ไหมผมถึงว่าแง่คิดไม่ใช่เว้ย ตัวเรานั้นรอดอยู่อย่างที่อาจารย์ถ้าส่งต่อยอดกับคนรุ่นต่อไปอย่างเงี้ยแล้วอย่างนั้นไม่มีใครไปถ่ายรูปหรอก
อืม ค่ะ
แต่ถ้าอันนี้นะถ้าผักหวานป่าขึ้นมานี่นะขึ้นมาระดับนี้นะ ถ้าว่าเราเ
อืม
สวย
ก็บไม่ทันใช่ไหมก็ซื้อเครื่องตัดแต่งอย่างนั้นน่ะแต่งแบบต้นชาทองแต่งแบบต้นเข็มที่เขาปลูก
อืม ค่ะ
ตามถนนทางหลวงน่ะแล้วก็แต่งให้เป็นเหลี่ยมสวยงามยังไงก็ได้
ค่ะ ค่ะ
มาจุดนี้โอ้ได้ตั้งหลายเมนูเนี่ยนี่ผมจริงๆตั้งใจจะมาปลูก
อืม
ผักกูดนะเนี่ยยังไม่ปลูกไม่ทัน
อ๋อ ค่ะ
ผักกูดเราก็ต้องมาดูว่าผักกูดมันไม่ชอบแดดจัดมันชอบร่ม
ค่ะ อ๋อ
เขาต้องบางสแลนหรือมันจะก็อยู่ร่มเงาแล้วเราก็ปลูกพืชอย่างอื่นมันก็ไม่ขึ้นจะเอาผักกูดมาใส่ตรงนี้2แปลงอย่างเงี้ย
อืม
โอ้มานี่เก็บได้ผักลวก1มื้อละผักหวานป่าผักหวานอะไรต่างๆผักหวานบ้านอะไรต่างๆผักกูดอะไรต่างๆเนี้ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นี่ ผู้ชายนี่ก็ฝีมือน้อง
เมื่อกี้ใครที่พูดว่าไม่มีที่ดิน ใครนะน้องคนนั้น
ที่ พวกเราไม่มีกันทั้งหมดอ่ะมีแค่พี่ฉอยที่มี
ถูกแต่ว่าตอนคุณอำนวยตอนแรกก็ไม่มีที่ดิน
ใช่
ที่ดินคนนี้ก็เป็นของคนอื่นจะทำไม่เป็นพอใส่ความรู้เข้าไปมีมูลค่าขึ้นไหม
ใช่
ใช่
นี่ไงมันอยู่ที่การเอาความรู้ใหม่
อืม
เอาเทคโนโลยีที่เรามีคุณมีไปใส่ปุ๊บมันก็เลยที่ดินก็งอก
อืม
แต่คอนเซ็ปต์เดียวกับการลงทุนถ้าเราไม่มีทุนเราไปเอาทุนที่ตลาดหุ้นได้ไหม
อืม
ได้จะต้องสร้างตัวตนให้พิสูจน์เพื่อไปเข้าตลาดทุนไปเอาเงินทุนในตลาดใช่ไหม แล้วเราติดกับดักเรื่องต้องมีที่ดินต้องเป็นที่ดินของฉันฉันจึงจะเริ่มต้นอย่างอำนวยได้
อืม
อ๋อ
แต่จริงที่ดินเยอะแยะเลยออกไปที่วัดอีก100 ไร่คุณว่าเห็นตรงนี้เอ้ยมึงทำก็เจ๊งเดี๋ยวมึงขายให้ถูกกูขายมาขายเลยเนี่ยมันที่ดินตอนนี้ทั้งประเทศเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเพราะไม่มีปัญญาไปใส่ไม่มีอินโนความรู้ไปใส่ เราแค่ไปเข้าเฮ้ยคุณมีที่ดิน100 ไร่ใช่ไหมผมมีโน้ตฮาวมีการตลาดเอาไปใส่มีการจัดการที่ว่า ถามว่า มาดูตัวสุดท้ายเราต้องการที่ดินหรือต้องการ ผลผิดกำไรตัวกำไร เราก็จะมาแบ่งเป็นสหโภคีแบ่งหุ้นส่วนก็ได้มันไอ้กรรมสิทธิ์เนี่ยเป็นเรื่องรอง
อืม
เพราะที่ดินทั้งประเทศตอนนี้ ขาดทุนทั้งหมดก็ทำแบบเก่า
ใช่ขาดทั้งหมด
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วยังนี่กำลัง future version ด้วยคือทำอันสู่อนาคตว่าต้องประณีต ต้องคัดพันธุ์ต้องคัดคน ให้คนที่มาสะดวกสบาย มันเป็นเวอร์ชันอนาคตต้องมีสุขภาพ ถามว่าตรงนี้คนอื่นมีไหมไม่มีเลย จริงหรือเปล่า มองคนที่ว่าฉันมีที่100ไร่ฉันมีที่10ไร่มี1,000ไร่แต่คุณทำแบบนู้นน่ะ
ไปเราไปเดินดูโน่นแล้วก็ค่อย
แล้วทำแบบเพียมหน่วยล่ะ
เน้นทางนี้แบบ
เห็นด้วยคือหนูคุยกับอาจารย์ก็เรื่องที่ดินหนูไม่ได้กังวลเพราะว่าพอแต่ต้องเป็นคนดีด้วยนะคะหนูเคยมีแบบ
ค่อยดู
แน่นอนแน่นอน
เจ้าของบริษัทท่านจะเสนอที่ดินให้แต่มันดูเครียดอะค่ะมันท่านยังทุนนิยมหนูเหมือนกับ
ทุก
ท่านอยากจะให้เรา ผลิตอย่างนั้นอย่างนี้แต่
ทุก
เขาไม่ได้เป็นคนปลูก
ทุกทุกบริษัททุกโจหวยที่จะเข้าตลาดหุ้นได้ ต้องทำอะไรก่อน <laughs> พิสูจน์ตัวเองก่อน
ที่สุด
<laughs> จึงไปเอาเงินสาธารณะได้ใช่ไหม
ต้องมี
ใช่
ตลาดหุ้นเสือก็เหมือนสาธารณโภคีหุ้นไม่มีดอกเบี้ยจริงไหม
กำไร
ค่ะ
งั้นไอ้ตรงแรกก็ต้องพิสูจน์ด้วยปัญญา ได้สร้างตัวตนให้เห็นให้เห็นว่าฉันทำสำเร็จนี่เข้าไปไปเอาที่ดินทีนี้ถ้าเรามีโน้ตฮาวอย่างที่คุณนายมีปุ๊บเราบอกเฮ้ยที่ดินคุณทำอย่างนี้ไม่ได้ผลเราทำแบบนี้ดีกว่าแล้วแบ่งกัน เห็นไหมนึกออกไหมไม่จำเป็นต้องลงทุนในที่ดินเหมือนแกร็บเหมือนอะไร
ใช่
นั่นวิธีคิดแบบใหม่มีแอปคำว่าแอปคือเอาปัญญามา
ที่ดินเยอะค่ะ
innovate แล้วออกมาเป็นโมเดล ใช่ป่ะ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเจอคนที่แบบ อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเรา
ถูกแต่ถอดความรู้สองสามชั้น
ค่ะ
หนึ่งให้รู้ว่าอะไรคือนวัตกรรมสอง เอาไปเป็นแอป แอปทั้งหมดไม่มีที่นาไม่มีที่ดินไม่มีโรงแรมไม่มีแท็กซี่สักคัน แต่ร่ำรวยได้ยังไง นี่คือคนรุ่นใหม่จบ engineer ถ้าอ่านแอปให้ออกว่าแอป และ AI ยิ่งไปมากก็แอปอีก จะเลือกแอปตัวไหนที่ได้ ประโยชน์สูงสุดสบายสูง ใช่ไหม
อืม
ใส่เข้าไป เหมือนแอปนี่คือสิ่งที่ทายคนรุ่นใหม่ว่าจะใช้แอปอย่างชาญฉลาดยังไง
ก็เป็นหลักการในการทำแอปได้เหมือนกัน
นี่ง่ายหลักการเดียวกัน
อืม ที่ว่า
ไม่ต้องไปมองหาที่ดิน
เอาความรู้ไปเหมือน พลิกกันอ่ะ
แอปคือใช้ความรู้หลายตัวไปประกอบกัน
ใช่
ใช่ไหม ถ้าความรู้วิศวะอย่างเดียวไม่พอไม่มีความรู้เศรษฐศาสตร์ตกมาตาย
อืม
ไม่รู้ความรู้เกษตรตกมาตายแอปสมัยใหม่คือต้อง integrate มากเลย
ที่นัดที่ว่าปลูกผักหวานบ้านที่ว่าไม่ใช่ผมไม่ปลูกนะผมก็ปลูกมานานละ มันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของพึ่งตัวเองไหม
นี่ตัวนี้ตัว
ก็ตอบนะพึ่งตัวเองมันก็พอกินใช่ไหม
ที่ สร้างรายได้แล้ว ให้ create
ค่ะ
แต่พอลูกชายมาถามว่า ผมมาอยู่บ้านแล้วผมจะมีเงินเหมือนกับที่ผมเป็นวิศวกรไหม
อื
ถามว่าถ้าอย่างนี้เก็บ3ยอดมันตอบโจทย์ไหมมันไม่ได้ตอบโจทย์นะมันก็ไม่พอ
ค่ะ
เพราะมันอยู่นี่ต้นนี่ต้นพอถึงหน้าแล้งมันก็ผมไม่ได้มีเวลามารดน้ำหรอก จะเก็บขายก็ไม่พอขายอันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่า คือมันไม่ได้เป็นหมวดหมู่ไม่ได้เป็นกลุ่มเก็บครั้งเดียวก็ต้องรออีกตั้งหลายวันเป็นอาทิตย์
ค่ะ ค่ะ
กว่าจะได้เก็บอีกแต่ต่อไปเนี่ยถ้าผมทำแปลงอย่างงี้น่ะ ทำแปลง3ก้อนคูณ6 3คูณ6 3คูณ6ไปเรื่อยๆก็ตัดอันนี้มาเสียบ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 ตัดเสียบเสียบแทนที่จะเป็นต้นเดียวแถวเดียวเป็นแปลงสวยแบบ
อืม
กรมทางหลวงเขาทำเลยอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะเอาฝั่งซ้ายฝั่งขวาสองฝั่ง แล้วมันจะสวยงามไหมล่ะเข้าบ้านใช่ไหม
อืมค่ะ
บ้านที่จริง <laughs> ซ่อมเกือบเสร็จแล้วไอ้เหลือด้านหน้าจริงข้างหลังนี่ทาสีมาพอดีช่างก็ไม่ว่างห้องน้ำนี่ทำเนียบเลยแต่ว่าถ้าปรับปรุงหน้าอีกหน่อยนั่นแหละ เวลาใครมาศึกษาดูงานเอามาพักตามบ้านเลยแล้วก็มีผักมีอะไรเลี้ยงตัวเองได้เลยใช่ไหม
อืม
ให้ลงผักทำได้
อืม
เนี่ยพามา
เลย
อืมค่ะ
ทำผักทำมาอิฐบล็อก ไม่แน่ถ้าเราอยู่นานเดี๋ยวอาจจะไปซื้ออิฐบล็อกแล้วก็มาทำ
Success ที่หนึ่งคือนำมาสู่ success ที่หนึ่ง
อืมค่ะ
เนี่ยเรามาเรียนรู้ทำจริงเลย
success branding ครับ
ให้เห็นเป็นรูปรอยเลยว่าทางเข้าบ้านแต่ละบ้าน
ก็เข้าสู่ตลาด
ไม่ต้องไปเสียเวลาซื้อปุ้ยสินปุ้ยเซียนหรืออะไรมา
อืม ค่ะ
จะสร้างตัวตน
ประดับใช่ไหม
ค่ะ
ประดับด้วยสิ่งนี้
ซึ่งคิดต่างคนอื่น
อืม
แล้วมันจะทำให้ตอบโจทย์ในเรื่องของเศรษฐกิจ
success ตัวแรกเจอ success
ในการที่เขาสามารถเก็บไปขายก็ได้
จะได้
ได้ทั้งสวยได้ทั้งกินได้ทั้งขาย
ค่ะ เออ
ไม่
หรือถ้าสมมติว่าเรา
ประโยชน์เกิดประโยชน์และประหยัดด้วย
ไม่ถนัดเรื่องของการขายเลยนะ
ความรู้แก มาจากนี้
ค่ะ
โอ้เราไม่รู้ตลาดตรงไหนไม่มี รถที่จะไปขาย หรือไม่รู้จักแม่ค้าตลาดไหนคนในหมู่บ้านที่เป็นแม่ค้าเนี่ยมีตั้งหลายคนที่เขาปลูกตรงนั้นน่ะเขาก็เก็บ แล้วก็ดิมาเก็บบ้านฉันอาหารคนละครึ่ง
อืม
เหมือนกับเขาปลูกยางพารากรีดยางพาราคนเจ้าของสวนลงทุนแค่ครั้งแรกหลังจากนั้นคนไปกรีด แบ่งคนละครึ่ง
อืม
เราจะทำอย่างนี้ก็ได้เท่ากับเขาช่วยตัดแต่งกิ่งให้เราไปในตัวใช่ไหมเราก็เลยได้ ทุกวันได้ทุกวัน
เราก็เป็น คนใช้พื้นที่ไป
ใช่เห็นไหม แล้วก็เป็นการเชื่อมสังคมในรอบบ้านในนี้คนบ้านหลังโน้นเขาพร้อมที่จะเก็บไปขายแม้แต่ผักหวานป่าผมนี่นะ แล้วก็ทุกวันนี้ก็เก็บขายคนละครึ่ง เขาจะรู้ <laughs> ลูกค้าของเขาเองแล้วเขาจะรู้ว่าเก็บเองแล้วก็ถึงเวลาก็เอาเงินมาให้
นี่ใช้ branding
อืม
ใช่แล้วใช้ product กี่ตัวตัวเดียวเองนะเห็นไหม
อืม
จะมีโฟกัสไหม นี่ไง
อืม
ถ้ามีโฟกัสแล้วทำใจจดจ่อจนสำเร็จ branding มา
อืม
พอสักความสำเร็จขั้นที่หนึ่งก็เป็นความสำเร็จขั้นที่10วันนี้ แต่เริ่มในตัวนี้ตัวเดียว <coughs> จะทำตามคนอื่น
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยคิดเชื่อมโยงคนได้หมด
เชื่อมโยงคนโดยรอบ
เนี่ยนี่คือประเด็นที่นักเศรษฐศาสตร์นักลงทุนไม่มี <laughs> คิดในตัวเงินปลูกผักหวานปลูกต้นเดียวแล้วนี่ปลูกเป็น แล้วกูจะได้เงินยังไงแล้วได้คนยังไง
บอกให้ปลูกแค่ต้นเดียวเพื่อให้แค่
นี่คิดหลายชั้นไหม
อืม
พอกิน
<laughs> นี่ไง การเปลี่ยนวิธีคิด
ค่ะ
เปลี่ยนการจัดการ ที่สำคัญคือจัดคน นี่ไม่ใช่เครือญาติเลยดึงคนอื่นมาร่วมมือเนี่ย
ใช่ใช่
นี่คือ ก็เหมือนผู้บริหาร <laughs> เป็น holding แล้วให้คนอื่นทำงาน
อืม
นี่มีที่คิดสมัยใหม่ทางธุรกิจ ซึ่งเกษตรกรทั้งประเทศ อยาก
มันฟังดูเหมือน concept มันดีมากเลยนะ
ใช่
แต่ว่าเวลาคนเอาไปทำอ่ะ มันก็ผสมผสานแต่แบบมันมั่ว
เรามาจุดนี้เห็นว่าทำไม
อืม
มันต้องผสมผสานแบบจัดการ
มัน
ภาษาธุรกิจเรียกว่า supply chain ถ้าคุณไม่รู้จักว่าไอ้นี่เนี่ยมาตอบเพื่ออะไรกันนี่ไอ้นี่มันก็ไม่มี supply chain มันก็ไม่ลด cost ก็เรียกทำสเปซสปา
ก็แค่ใช่ผสมผสานแบบสปีดสปา
ถ้ารู้ห่วงโซ่ของ supply chain และ demand chain นะมันจะไม่สเปซ
ตอนนี้มันกลายเป็นแบบนั้นนะ
นี่ไง
คำว่าผสมผสาน
ตรงโน้นหมดครับหลบๆไปทางนี้
ไม่โทษโทษขอโทษ
เนี่ยไม่ใช่ว่าผมจะไม่ทำอะไรหลายๆอย่างเขาฮิตอะไรก็ฮิตเห็นไหมฮิตล้อยางก็ฮิตล้อยาง
ห่วงยาง ล้อยาง
อืม
พอมาทำเข้าจริงๆจุ๊บปัญหามันมีเว้ยอย่างเงี้ย คือหนึ่งมันไม่ได้เป็นระเบียบเรียบร้อย สองปลูกแค่ตอบโจทย์ในเรื่องของเชิงเศรษฐกิจอะ ก็ได้แค่ต้นเดียวใช่ไหมอย่างผักหวานป่าที่เราแตกจริงๆเนี่ย
อืม
มันไม่ตอบโจทย์เรื่องเศรษฐกิจเก็บนิดเดียวก็ไม่พอขายอย่างเงี้ย ผลสุดท้ายไม่ใช่เว้ยล้อยางก็ใช่เป็นบางส่วนปลูกพืชระยะสั้นเช่นถั่วฝักยาว จัดองค์ประกอบอันนี้เราก็ยังไม่ได้ทิ้งแต่ว่า ควรจะไปใช้อีกงานหนึ่งอย่างเงี้ย ตัดหญ้ายากมากเลย
อืม
เวลาเข้าเนี่ยโอ้โหเนี่ย ต้องเอี่ยวเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็ได้น้อยผมก็เลยมาปรับนี่อาจารย์เนี่ย ปรับไม่ได้เลยให้เป็นแถว เข้ามาอันนี้ขนาดมันยังไม่ได้เป็นอันนี้ใช่ไหมแต่ว่าฤดูกาลที่แล้วเนี่ย ปลูกกะหล่ำปลูก
เอาไปดู
มะเขือเทศงามมากแต่ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของความยั่งยืนได้ศิลปะได้แล้วนะ ศิลปะพอได้ละการจัดการง่ายละ แต่ความยั่งยืนสอบตกเว้ย เนี่ยโอ้โหเหลือแต่ค้างใช่ไหม
ต้องมาคอยปลูกใหม่
ต้องมาปลูกใหม่ ฉะนั้นนะถ้าค้างเราก็ยังไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าให้ลดปริมาณลงล่ะ จาก10บล็อกให้เหลือไม่เกิน2บล็อกปลูกมะเขือเทศปลูกอะไรที่มันไม่อายุยืนเท่าไหร่แต่เราเพิ่มปรับเปลี่ยนมาเพิ่มสิ่งที่มันยั่งยืนมากขึ้นนี่ฝีมือน้องๆอันนี้ผักหวานป่าแปลงอันนี้สามารถขายได้ดีตลอดทั้งปีแล้วก็ปลูกเยอะๆกว่าเพื่อนหน่อยนึง
อืม
อันนี้ผักหวานบ้านผักหวานบ้าน ตัดกิ่งมาปักกิ่งมาปักเท่านั้นเอง เนี่ย
ถามนี้เหตุผลที่ทำเป็นเอาบล็อกมันทำ เพื่ออะไรครับ
หนึ่ง เพื่อว่าเวลาเราจัดการเรื่องยุ่งเรื่องยาก คือเราจัดการเฉพาะในแปลงใช่ไหมมันถอนนิดๆหน่อยๆถ้านอกแปลงใช้เครื่องตัดหญ้าเลย คือไม่ต้องไปสนใจว่าอะไรเลยเพราะว่ามันก็เบาแรงเราเยอะใช่ไหมครับเบาแรงเราเยอะ หรือเวลาเราใส่ปุ๋ย มันก็ใส่
ก็ใส่แค่นี้
ง่ายๆก็ใส่เฉพาะอยู่ในกรอบเนี่ย
ก็คือ เข้มเอาที่นิดเดียวแต่ให้ได้ผล
ให้ผลเข้มข้นไปเลย
เต็ มที่
ให้ผลเข้ม
น้อยๆแต่
ทั้งคุมน้ำคุมอาหารดินได้
ข้นไปเลย
มันเข้า
ใช่แล้วก็ต่อไปถ้าผมมีเวลาผมก็ต่ออันนี้ไปปลาภูเขาเลยผมก็ต่อสปริงเกอร์นี่สัก3 ตัวใส่วาล์วน้ำนี่ซะไอ้ตัวนั้นก็สปริงเกอร์3 ตัววาล์วน้ำทุก
หญ้า เข้าไป เป็น intensive จาก extensive เป็น
อันใส่วาล์วน้ำ
intensive
ฉะนั้นนะถ้าผมถือว่าผมเดินจะไปร้านค้าของเราอยู่นี่เนาะ เดินผ่านมาเนี่ยก็เปิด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  กลับมาก็ปิด
ค่ะ
ไม่ต้องไปเสียเวลานั่งเฝ้าเลย
ค่ะ
ว่าสปริงเกอร์รถประมาณ5 นาที10 นาทีจบละ แล้วมันก็นี่มันก็จะไม่ออกแปลงหญ้าก็ เบาลงแต่ที่จะโอ้โหอย่างเงี้ย
อืม
ตายเลยภาระเรื่องของการตัดหญ้า แล้วก็ที่สำคัญคือการออกแบบใช่ไหม ผมเห็นในคลิป โอ้เวลาเขาจะเนี่ยบางครั้งก็ต้องหิ้วปุ๋ย ว่าที่จอดรถอยู่โน้นหิ้วปุ๋ยจากโน้นไปถึงแปลงสุดท้าย เวลาเราอายุมากขึ้นไม่มีแรงจะยกละ
แล้วอาจารย์เดี๋ยวขอรบกวนนะครับอาจารย์สุเมเปิลครับ
ครับเพื่อว่ารถไถผมเข้าได้ รถไถขนาดเล็กที่ว่ามันสามารถยกปุ๋ยยกผลผลิตแล้วนั้นผมก็ถอยเข้านี่เลยจนถึงแปลงโน้นเลย หรือถ้าเราสูงอายุมากขึ้นอาจจะออกแบบให้มันคลาสสิกกว่านั้นซื้อรถไฟฟ้าเลย
อืม
ใช่ไหมถอยเข้าถอยออกคล้ายๆอันนั้นอ่ะ ให้มันเหมาะกับคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ขนปุ๋ยเข้าออกซ้ายขวาหรือเก็บผลผลิตอะไรต่างๆมันก็นั่นแหะประยุกต์ใส่เข้าไป นี่ก็จะปลูกเพิ่มเรื่อยๆ
คนรุ่นใหม่เขาใช้มือถือ
ใช่ใช่
คุมน้ำแล้วก็ เขาตั้งแทงนี้เอาปุ๋ยใส่แล้วก็ให้น้ำมันหยดลงมา
ใช่
คนรุ่นใหม่เขาฉลาดเขาทุ่นแรงตัวเอง
ไม่ใช่ไม่ทำนะครับผม
ใช้ไฟฟ้า
จริงๆผมทำหมดแล้วครับมัน แต่มันอาจจะไม่เหมาะกับผมเนี่ยไอ้ตู้ควบคุมเนี่ยผมมีหมดเลยจะสามารถจ่ายซ้ายขวาจ่ายอะไรก็หมด
อืม อืม
ทำแล้วแต่ว่ามันอาจจะ มันยังไม่ตอบโจทย์สำหรับเราเนาะอาจารย์เนาะ
ไฮเทค อืม
มันจริงๆมันมีแล้วพร้อมหมดเลย
เทคโนโลยี
ใช่ใช้ไปได้ครั้งสองครั้งแล้วก็เห็นปัญหาอยู่ว่าเนี่ยนะ
เทคโนโลยีถ้า ใช้ไม่เป็นดูแลไม่เป็นก็ยากอยู่นะครับ
เห็นปัญหาอยู่เหมือนกันว่าโอ้โห มันยังไม่ใช่เว้ย เพราะอะไรเพราะว่าเราปลูกพืชผักหลายชนิดใช่ไหมเวลาเราตอนทำอะต่อก็ไปหมดมันบึ้มโอ้โหทำเขาได้ประทับใจมากลด5
อืม อืม
นาที หรือ ทุก สวัสดิ์เช้า5 นาทีกลางวัน5 นาทีเย็น5 นาทีวันละ3 รอบ มันก็ทำตามนั้นแหละ แต่เราปลูกพืชผักไม่พร้อมกันน่ะปลูก พืชแต่ละอย่าง
อ๋อ
อันนี้ชอบน้ำอันนี้ไม่ชอบน้ำ หรือร้อนจัดพ่นแป๊บเดียวเหมือนแค่ เอาสเปรย์ไปฉีดกองไฟใหญ่อะ
แสดงว่าเทคโนโลยีแต่ละตัวมีข้อจำกัดของมัน
ข้อจำกัดครับมันเหมาะกับที่เขาทำโรงเรือนนะอาจารย์
นี่ไงที่ปลูกพืชเดียวทั้งหมดเหมือนกัน
ใช่
เหมือนนักห้องขังอะโตพร้อมกันกินพร้อมกันนอนพร้อมกัน
เขาทำเยอะที่ปฐมอโศกหรือตัวอย่างของโครงการพระราชดำริที่เขาไปส่งเสริมเขาทำโรงเรือน ล้อมรอบหมดปลูกพืชชนิดเดียวมันก็กินน้ำชนิดเดียวที่สามารถควบคุมปริมาณการน้ำได้นะ
พร้อมกินพร้อมกัน โตพร้อมกัน
แต่เราอย่างเงี้ยโอ้ย
ปลูกพืชหลายอย่าง
อันนี้ไม่ชอบน้ำอันนั้นกำลังจะเก็บเกี่ยวผลผลิต เป็นยุ่งยากในการตัวนี้ปิดก๊อกตัวนี้ไม่ปิดก๊อกเนี่ย
มีบทเรียนจริงๆเลยนะว่าการใช้เทคโนโลยีโดยไม่ดูเงื่อนไข
มันอาจจะไม่เหมาะกับเรา ใช่เราไม่ได้ดูเงื่อนไขว่ามาทำจริง ใช้ใจยางง่ายกว่าเว้ย <laughs> เอาต่อก๊อกแล้วก็ไอ้ตัวนี้ปลูกใหม่ผมก็ไปปักแค่แปลงนั้นอย่างเงี้ย
ผมว่าใช้สายยางก็ดีครับเพลินดีด้วย
แต่ว่าไม่ได้ปฏิเสธนะในอนาคตถ้ามันลงตัวก็อาจจะทำกลับมาทำก็ได้
ตรงนี้เกิดจากอะไรไหมจากการถอดบทเรียนพอทำแล้วมันไม่ได้ผลไม่
มันไม่ work
work ตรงนี้เกษตรกรคนไหนหรือผู้ประกอบการคนไหนไม่รู้จักถอดบทเรียนเพราะต้นทุนก็บานเยอะหนี้ก็เยอะ
ทำเหมือนเดิม
คือทำเหมือนเดิมแต่พอถอดบทเรียนปุ๊บเฮ้ยพืชมันทุกคนละอย่างแล้วใช้เทคโนโลยีเดียวกันหมดเปิดพร้อมกันปิดพร้อมกันมันไม่ work ไอ้คำว่าไม่
อืม
work เนี่ยต้องรู้ด้วยการสรุปบทเรียน ไม่งั้นหนี้บานเลย
ใช่ใช่ใช่ลงทุนไม่ใช่เล่นๆดูก๊อกดูท่อ
ดูเทคโนโลยีแต่ตัว
อ๋อ
ดูท่อนี่โอ้โหวางกองเป็นกระตักเลยทั้งหัวสปริงเกอร์ทั้งอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราแค่ พื้นที่เล็กๆนะ
แล้วไปยากเลยตอนตัดหญ้าอีกใช่ไหมมันพูบหญ้าก็ชอบสิ
ต้องระวัง
หญ้าก็ชอบเพราะมันไม่ได้อยู่ในแปลงนี่ใช่ไหม นั่นแหละ
เกี่ยวสปริงเกอร์
เอา บุ้มบุ้มบุ้มปั๊บเอาอีกแล้วเดี๋ยวก็โอ้อีกแล้วแล้วก็ถามว่า ผลสุดท้ายเราทำคนเดียวให้คนอื่นทำไม่ได้เพราะเรารู้ตำแหน่งว่าก๊อกอยู่ตรงนี้อะไรอยู่ตรงนี้ ไม่ได้นะไม่ได้ เดี๋ยวก็โอ้เดี๋ยวก็โอ้ผลสุดท้ายงานหนักอยู่ที่เรา กมลนี่แหละเพราะว่าตอนนั้นเราก็ไม่ได้สู่โรงเรียนใช่ไหมโอ้ยผมมาบรรยายที่หอมบูญเนี่ยผมจะรดน้ำ วันผมที่สีมาอโศก กดปุ๊บสั่ง สั่งเปิดไฟกันขโมยก็ได้สั่งได้หมดได้ไง
เนี่ยที่ไปดูมา
ก็เชิญอาจารย์กมลมานี่ด้วยเนี่ยเชิญอาจารย์กมลมานี่ด้วยให้ช่วยแกมาช่วยติดตั้งติดอะไรเนี่ยโอ้โหเนี่ยลงทุนไปเท่าไหร่แล้วเนี่ยยังไม่ได้ใช้มาหลายปีแล้วเนี่ย
ใส่ ระบบออโต้
ขนาดผมน้ำฟรีแล้วนะเนี่ยเปิดนี่น้ำฟรีเต็มบุ้มบุ้มบุ้มเลยนะเนี่ย มันก็ยังไม่ใช่ตอบโจทย์นี่ เนี่ย
อันนี้เหมือนกับฝรั่งคนหนึ่งบอกโอ้ คนไทยใช้มือถือเนี่ยแค่ 10% ของราคา เทคโนโลยี
<laughs> ใช่ใช่
ใช้แค่ส่งแชทส่งอีเมลแค่นั้นเองแต่ว่าฝรั่งคนไทยเยอะแยะเลย
เออ ใช่ใช่
มันบอกให้คนไทยให้ซื้อ 30,000 ซื้อ
ก็ใช้แค่นั้นแหละ
300ก็ใช้แค่นี้ <laughs> ไม่คุ้ม เพราะเราเนี่ยบ้าเทคโนโลยีเขาเรียกบ้าเหอะ
เอออาจารย์จะเดินสะดวกเดินคันนาไหมเนาะ
ไปได้ครับ
ก็ได้อันนี้ก็ได้เราไปทางนี้เพราะไปทางนู้นไม่ได้ค่อยๆไปก็ได้
มัน คนที่จะบอกว่าเทคโนโลยีมีข้อจำกัดหรือใช้บนเงื่อนไขเฉพาะอะไร น้อยคนจะบอกหมดเพราะว่า เขาไม่บอกเรา นี่คือปัญหามันเกษตรกรก็เพลิดไปกับเทคโนโลยีก็ดีบานไม่ได้ นี่จากการส่งเสริมของนักส่งเสริมเกษตรก็มาต้องให้แขกต้องอะไรแขก ทุนล่ะ แล้วก็เงื่อนไขล่ะ
ทั้งทุนสิ่งก่อสร้างทั้งทุนเม็ดพันธุ์อะไรเนาะยิ่งทุกวันนี้โอ้โหส่งเสริม
ครับ
ไม่ทันนี่
แล้วก็เอาเม็ดพันธุ์ไปก่อนปุ๋ยไปก่อน
ตัวดีเลย
แล้วก็สำคัญ
เพราะ ระวังหนามนี่เด้อระวังหนามหวายนะ
เทคโนโลยีตะวันตกมันคิดบนระบบพืชเดี่ยวที่เป็นโรงงาน plantation ขนาดใหญ่
ใช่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 
แต่เกษตรกรบ้านเราเป็นแปลงขนาดเล็กแล้วปลูกคละ โดยไม่รู้ตัวต้องคละจะคละในแปลงหรือคละระหว่างแปลงนั่นอีกเรื่อง แต่ประเด็นว่ามันคนละวิถีเลย ไม่แต่การใช้ปุ๋ย ใช้เครื่องจักรใช้เทคโนโลยีอะไรก็แล้วแต่
แล้วต่อไปใครจะไม่เรียนรู้ก็พักบ้านเป็นหลังๆนี่ได้ผมซ่อมเสร็จไปหลายหลังหลังนี้ พร้อมอยู่แล้วห้องนู้นห้องน้ำ
โอ้รุ่นนี้ไม่มีไม้ไผ่เลย <laughs> รุ่นนี้ไม่มีไม้เลยนะ เป็นการปลวกเลย
นี่แหละเพราะว่าไอ้ที่ว่าทำแบบชั่วคราวชั่วคราวนี่เราได้บทเรียนอาจารย์ต่อไปทำต่อไปเลยเราต้องการทุกอย่าง
ค่ะ
ทั้งเรื่องปลวกเรื่องอะไรต่างๆเนาะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ห้องน้ำก็ต้องเนียบด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะทำแล้วทั้งทีเนาะ
เข้าห้องน้ำเข้าห้องน้ำห้องไหนห้องก็เนียบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ต้นทุนเท่าไหร่ครับประมาณ
มันเป็นไม้ของเรานี่ทั้งหมดเนาะไม้เราไม่ได้ซื้อ
อ๋อ
ไม้สน
เลย ก็
ใช้ฝาเชอร่าหรือฝาไม้
ไม้สน
ฝาไม้สักเลยอาจารย์
ฝาไม้สักนะ
ไม่สักไม่สัก
<laughs> ฝาไม้สักประตูไม้สักหลังคาก็ให้
ใช้เมทัลชีท
เมทัลชีสไปเลยไม่ต้องไปกลัวเรื่องผุเรื่องอะไรต่างๆ
ชั้นเดียวหรือสองชั้นคะ
สองชั้น
โอ้
ชั้นมีชั้น
ชั้นลอยนั่นชั้น
น่าอยู่
มีชั้น
ลอย
เนาะ
ลอยด้วยชั้นใต้หลังคา
อืม
ก็มาพักได้
ค่ะ
ซ่อมทยอยซ่อมไปเรื่อยๆ ไอ้หลังเก่าที่เราทำแบบชั่วครั้งชั่วคราวมันก็ได้บทเรียนนั่นแหละ แต่ต้นทุนทำไม่มาก อันนี้เป็นบ้านพ่อของผม ตอนที่ท่านมีชีวิตอยู่เนาะ
ค่ะ
ท่าน ทิ้งบ้านหลังใหญ่ ใหญ่มากที่อำเภอสูงเม่นไม้สักทั้งหลังเลย
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่
โอ
พ่อ้แม่ก็มาอยู่แม่ก็มาช่วยบุกเบิกทำเกษตรผสมผสานนี่ก็ฝีมือแม่ทั้งหมดที่ปลูก
ค่ะ อื
นะไม่ผมไม่ไผ่
ม
น้องอันนี้กับบ้านน้องสาวคนเล็กน้องโซดา
ใช้คนจัดคนได้อย่างนี้ผมเคยยากหน่อย
อืม
โอ้โห ลาออกได้เร็วมากอายุ35ลาออก
ก็อยู่ที่ปัญญาคนมีปัญญา